ลมเบื้องสูงและลมเบื้องต่ำไหลเวียนปกติ
อืม
ยายน้อยของหนูแข็งแรงจริง
แข็งแรงไว้รออุ้มเหลนไงอะ
เดี๋ยวหนูนวดเลยนะจ๊ะ
<laughs>
หัตถ์เทวดา อัญเชิญพลังดินฟ้า นวดรักษาใจ
การนวดแบบราชสำนักนั้น ผู้นวดจะใช้เฉพาะมือ คือนิ้วหัวแม่มือ ปลายนิ้วมือ และอุ้งมือในการนวดเท่านั้น จะไม่มีการดัดงอ ข้อหรือส่วนหนึ่งส่วนใดของผู้ถูกนวดเด็ดขาด
หลักในการนวดแบบราชสำนักนั้น หวังให้เกิดผลต่ออวัยวะและเนื้อเยื่อที่อยู่ลึก โดยเพิ่มการไหลเวียนเลือดและการทำงานของระบบประสาทให้ดียิ่งขึ้น
สิ่งสำคัญในการนวดคือ ท่าทาง การวางมือและนิ้ว การลงน้ำหนัก หรือขนาดของแรง ทิศทางของแรง ระยะเวลาในการกดแต่ละจุด ตำแหน่งที่นวด ไปจนถึงการนวดซ้ำในแต่ละจุดหรือจุดเน้น
การนวดราชสำนักมีแนวเส้นพื้นฐาน สิบ เส้น อันได้แก่ แนวเส้นพื้นฐานขาและการเปิดประตูลม ขาด้านนอกและขาด้านใน หลัง แขนด้านนอกและแขนด้านใน หัวไหล่ บ่า โค้งคอ และท้อง ไม่เพียงเท่านั้น การนวดแบบราชสำนักต้องเข้าใจหลักการนวดจุดสัญญาณ ซึ่งก็คือจุดสำคัญที่อยู่บนแนวเส้นพื้นฐาน ซึ่งสามารถจ่ายและบังคับเลือดและความร้อนไปยังตำแหน่งต่างๆของร่างกาย ในการรักษาโรคตามพิกัดทางหัตถเวช